ท่ามกลางขุนเขาที่ปกคลุมไปด้วยสายหมอก เสียงดนตรีเครื่องเป่าพื้นบ้านดังกังวาน สะท้อนเอกลักษณ์ของชนเผ่าม้งที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เสียงจากธรรมชาติที่สื่อถึงจิตวิญญาณของผู้คนบนยอดดอย ถ้าพูดถึงการเที่ยวดอย หลายคนอาจจะนึกถึงทะเลหมอกหรืออากาศเย็นสบาย แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสเสน่ห์อีกมุมหนึ่งของยอดดอย ผ่านเสียงดนตรี แคนม้ง เครื่องดนตรีโบราณที่เป็นหัวใจของชนเผ่าม้ง ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ มาถึงหมู่บ้านม้งทั้งทีนะคะ ก็ต้องรู้จักกับสิ่งที่อยู่คู่กับชุมชนนี้มานานหลายร้อยปี นี่คือแคนม้งค่ะ ทำจากไม้ไผ่ มีลิ่มโลหะเล็กๆข้างใน ทำให้เกิดเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งจะได้ยินบ่อยๆ ตามงานเทศกาลและพิธีกรรมสำคัญต่างๆของชาวม้งค่ะ แคนม้งไม่ใช่แค่เครื่องดนตรี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของชุมชนม้ง เป็นทั้งสื่อกลางทางวัฒนธรรม และเสียงแห่งขุนเขาที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ อยากรู้ไหมคะว่าการเป่าแคนม้งต้องทำยังไง ต้องใช้ทั้งลมหายใจและจังหวะที่พอดี เดี๋ยวเราไปลองเป่าทำนองพื้นบ้านกันเลยค่ะ ระหว่างนี้มาชมวิวสวยๆไปพร้อมกันเลยค่ะ
Ko nu qin du zhi la la qan qua li de zhi na la qan qu li bu qa na.
ขณะที่เสียงแคนดังขึ้น สายหมอกเคลื่อนตัวผ่านยอดเขา เป็นบรรยากาศที่สะท้อนถึงเสน่ห์ของยอดดอยม้ง ที่นี่ไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยว แต่เป็นที่ที่เราได้สัมผัสถึงชีวิตและวัฒนธรรมที่แท้จริง ถ้ามาเที่ยวดอยในช่วงเทศกาลปีใหม่ม้ง เราจะเห็นการแสดงแคนและการละเล่นพื้นบ้านมากมาย แคนม้งไม่ใช่แค่เป็นเสียงดนตรี แต่มันคือหัวใจของเทศกาลที่ทุกคนมาร่วมสนุกกัน นี่แหละค่ะ การเดินทางที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีและวัฒนธรรม ถ้าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ อย่าลืมมาเที่ยวหมู่บ้านชาวม้งและมาสัมผัสเสน่ห์ของแคนม้งกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยค่ะ และพบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีค่ะ